รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สถานีวิทยุโทรทัศน์กองทัพบกร่วมกับบริษัท 360 องศาเอนเตอร์เทนเมนต์จำกัด ผลิตภัณฑ์ตราแม่ครัว ตราฉลากทอง และตราแม่ครัวฉลากทอง เสนอ
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคนไทยทั้งประเทศและคนไทยที่อยู่ในอีก 150 ประเทศทั่วโลกเข้าสู่รายการวาไรตี้สี่ภาคค่ะ
Amazing อาชีพเสริม เส้นลวดสร้างรายได้ 4 หลักจังหวัดปราจีนบุรี ภาคต่อแชร์เคล็ดลับเด็ด สานฝันเยาวชนคนรุ่นใหม่ เวทีประกวดคิดใสไทยแลนด์ กรอบนอก นุ่มใน ผสมผสานซอสเปรี้ยวลงตัวกับเมนูไก่กรอบซอสมะนาว
วันนี้พิเศษมากๆ ปอพาท่านผู้ชมมาอยู่ที่สวนสยาม สถานที่ที่สร้างความสุขให้กับพวกเราทุกๆคนมาอย่างยาวนานถึง 40 ปีแล้วนะคะ ที่นี่ก่อตั้งขึ้นโดยคุณชัยวัฒน์เหลืองอมรเลิศ ซึ่งถือว่าเป็นผู้ที่มีวิสัยทัศน์ แล้วเป็นผู้ที่มีจิตใจอันงดงามค่ะ สร้างแรงบันดาลใจให้กับทุกคนที่มาที่นี่ ให้มีความสุข แล้วเกิดพลังชีวิตอย่างเยี่ยมยอดที่สุดเลยนะคะ บนพื้นที่ 300 ไร่ พร้อมเครื่องเล่นมากมายเลยค่ะ ซึ่งปัจจุบันนี้นะคะ เขาก้าวทันโลกทันสมัย เปลี่ยนชื่อเป็นสยาม Amazing Park ค่ะ วันนี้เราจะไปดูให้ครบทุกจุด แต่อดใจรอกันก่อนนะคะ เพราะเราจะเริ่มที่วิถีสี่ภาค วันนี้น้องปุกกี้จะพาไปเที่ยวที่จังหวัดปราจีนบุรีไปกันเลยค่ะ
ช่วงวิถีสี่ภาค สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์ตราแม่ครัว สำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาล ช่วยราชเสริมรัฐยืนหยัดยุติธรรม
สวัสดีค่ะคุณผู้ชม ตอนนี้ปุกกี้อยู่ที่หมู่บ้านดงกระทงยามค่ะ
ตื่นแล้วเหรอจ๊ะ
สวัสดีค่ะคุณแม่ ตื่นแล้วค่ะ หลับสบายมากค่ะเมื่อคืนนี้ คุณแม่คะอันนี้คือหมวกอะไรอะคะ
หมวกสานมาจากลวดตะกร้อตะแกรงอะค่ะ
แม่
สวยแท้เพอ
สวยเทเพอแปลว่าอะไรคะเนี่ย
ก็คือ สวยมากค่ะ
โอ้ยสวยมากเหรอคะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
คุณแม่คะงั้นเดี๋ยวหนูขอใส่หมวกนี้ไปเที่ยวรอบๆชุมชนเลยนะคะ
ค่ะเดี๋ยวแม่จะไปรอที่ศูนย์นะคะ
เดี๋ยวเราเจอกันนะคะ
ค่ะ
ชุมชนบ้านดงกระทงยามเป็นชุมชนชาวไทยพวนที่อพยพก่อตั้งเมื่อสมัยกรุงธนบุรีตอนปลาย ใกล้กันกับชุมชนมีสถานที่ท่องเที่ยว นั่นก็คือ อนุสาวรีย์ลายพระหัตถ์ศรีมหาโพธิ์ซึ่งเป็นลายพระหัตถ์ของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวค่ะ ไม่ไกลกันนักมีโบราณสถานพานหินที่ก่อด้วยศิลาแลง รูปสี่เหลี่ยมจัตุรัส ซึ่งมีอายุราวพุทธศตวรรษที่ 12-14 เดินเที่ยวชุมชนเสร็จแล้วก็ถึงเวลานัดกับคุณแม่บรรยายพอดิบพอดีเลยค่ะ งั้นเราไปหาคุณแม่บรรยายกันเลยค่ะ คุณแม่คะ
ค่ะ
ที่นัดปุกกี้มาตรงนี้เนี่ยมีความพิเศษอะไรหรือเปล่าคะ แล้วก็เกี่ยวข้องกับหมวกใบนี้ด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ก็คือเมื่อก่อนนี้มันจะเป็นตะกร้อตะแกรง
ค่ะ
แล้วเราก็มาต่อยอดให้เป็นหมวก เป็นตะกร้าผ่านพุ่ม เขาก็มาขอซื้อ
ค่ะ ค่ะ
ให้แล้ว 7,000 แต่แม่ขายไม่ได้ เพราะอะไรรู้ไหม ขายแล้วเดี๋ยวถักไม่ได้อีก
รายได้ประมาณเท่าไหร่คะ ค่ะ
คนหนึ่งน่ะ 3,000 4,000
โอ้โห คุณผู้ชมคะ ไม่น่าเชื่อเลยนะคะว่าจากเส้นลวดเส้นเล็กๆแค่นี้นะคะ ได้กลายมาเป็นชิ้นงานเหล่านี้ที่ช่วยส่งเสริมแล้วก็สร้างรายได้ให้กับคนในชุมชน และนี่คือบ้านดงกระทงยาม ชุมชนที่เปิดเป็นแหล่งท่องเที่ยว ผสมผสานวิถีชีวิตที่เป็นภูมิปัญญาอันทรงคุณค่า เป็นอีกหนึ่งชุมชนที่ปุ๊กกี้อยากจะขอแนะนำเลยค่ะสำหรับช่วงนี้กลับไปพบกับพี่ปอเลยค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
ขอบคุณน้องปุกกี้มากนะคะ จากจังหวัดปราจีนบุรีกลับมาที่นี่เลยค่ะ สยาม Amazing Park ตอนนี้เราลุยเข้าไปข้างในกันเลยค่ะ ตามมาเลยค่ะ ว้าว โอ้โหท่านผู้ชมค่ะบอกได้เลยว่าตื่นเต้นจริงๆค่ะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งช่วงนี้เขามีโปรโมชั่นพิเศษด้วย โปรโมชั่นที่ว่านี้นะคะ จากเดิมผู้ใหญ่ 900 บาท เหลือแค่ 400 บาท เที่ยวได้ทั้งวัน แล้วก็เล่นเครื่องเล่นได้ทุกอย่างเลยค่ะ เข้าไปดูรายละเอียดได้เลยค่ะ ที่ www.siamamazingpark.com ค่ะ และตอนนี้เราจะพักกันสักครู่ช่วงหน้าห้ามพลาด พบกับสุดยอดเยาวชนคิดใสไทยแลนด์ เราจะมาเจาะลึกความสำเร็จในชีวิตของพวกเขา ในช่วงบุคคลต้นแบบคนดีสี่ภาคค่ะ
ช่วงคนดีสี่ภาค สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์ตราแม่ครัว น้ำดื่มตราสถานีรักโลก คนดีสี่ภาคของเราในวันนี้เป็นภาคต่อจากอาทิตย์ที่แล้วนะคะกับสุดยอดเยาวชนคิดใสไทยแลนด์หลังจากที่เราได้สัมผัสกับความดีและความเก่งของน้องๆแล้ววันนี้เราจะมาเจาะลึกแรงบันดาลใจที่ผลักดันให้พวกเขาก้าวสู่ความสำเร็จคว้าทุนการศึกษาระดับปริญญาตรีพร้อมรับโอกาสเข้าสู่วงการบันเทิงเพื่อเป็นกำลังใจและแรงเชียร์ให้น้องๆเยาวชนคนรุ่นใหม่อายุ 13-18 ปีเข้าร่วมประกวดสุดยอดเยาวชนคิดใสไทยแลนด์ซีซั่น 6 มาร่วมเปิดประตูสู่เส้นทางฝันสัมผัสประสบการณ์จริง ริว ปุ๊กกี้ น้ำทิพย์ มุก โต ป๊อป ไวโอลิน กันกัน เฟรส และปลื้ม ถ้าให้คำจำกัดความของคำว่าเวทีคิดใสไทยแลนด์คืออะไร
เด็กคิดดีค่ะ เพราะว่าคิดใสไทยแลนด์เนี่ยเหมือนหลอมรวมสิ่งต่างๆ ให้เราเป็นเราทุกคนจนถึงทุกวันนี้
สำหรับปุกกี้นะคะ เวทีคิดใสไทยแลนด์เนี่ยเป็นอีกหนึ่งโอกาส เป็นประตูสู่เส้นทางฝันเลย ครั้งแรกที่ได้ยินคำนี้คือมันแบบ มันว้าวมาก แล้วก็ยังไม่เข้าใจว่ามันจะสู่เส้นทางฝันยังไง จนกระทั่งได้มาเข้าร่วมโครงการนี้ก็ทำให้รู้ว่า การที่เขาได้สอนทุกสิ่งทุกอย่างให้กับเรา ให้เราได้พัฒนาตัวเอง ได้รู้ว่าความสามารถของตัวเองคืออะไร พัฒนาอยู่อย่างสม่ำเสมอทำให้เราไปสู่เส้นทางฝันของตัวเองได้ด้วยประตูนี้ค่ะ
ของหนูนะคะก็จะเป็นในเรื่องของโอกาสในการเรียนรู้พัฒนาบุคลิกภาพ แล้วก็ได้รับโอกาสในด้านของการเผยแพร่วัฒนธรรมด้วยค่ะ
นิยามโครงการคิดใสสำหรับเฟยนะคะ นั่นก็คือการเป็นคนกล้าคิดกล้าทำนั่นเองค่ะ ถ้าเรากล้าที่จะคิดแล้วก็กล้าที่จะลงมือทำในสิ่งที่เราชอบนะคะ ทุกอย่างก็จะเป็นไปได้แน่นอนค่ะ
สำหรับผมนะครับคือจะมีการกล้าแสดงออกในสิ่งที่ถูกต้องครับผม
คำนิยามสำหรับป๊อปนะคะ คิดใสไทยแลนด์ก็เหมือนเป็นการค้นพบค่ะ คือบางคนอาจจะไม่รู้ว่าตัวเองมีความสามารถอะไร แต่ว่าพอป๊อปเข้ามาในโครงการนี้แล้วเนี่ยค่ะป๊อปก็ยังแบบรู้ว่า เอ้ย เราก็เต้นได้นะ เราก็อาจจะร้องเพลงได้นะ มันก็เหมือนเป็นการค้นพบความสามารถใหม่ๆของตัวเอง
ของโตคงเป็นคำว่าทักษะชีวิตครับ คิดใสเนี่ยให้อะไรมากๆเกี่ยวกับการใช้ชีวิตในปัจจุบัน ซึ่งมีปัญหาต่างๆ แต่ว่าเด็กหรือว่าเยาวชนที่เข้ามาร่วมในโครงการเนี้ครับจะได้ทักษะชีวิตกลับไป แล้วก็เยาวชนที่ดีนะครับต้องไม่ทำให้ผู้อื่นเดือดร้อนครับ
สำหรับหนูนะคะนิยามของคิดใสไทยแลนด์คือคำว่า passion ค่ะ ทั้ง passion ในเรื่องของการพัฒนาความสามารถ ทั้ง passion ในการใช้ชีวิตทำให้เรามีแรงบันดาลใจที่จะพัฒนาความสามารถของเรา แล้วก็มีจุดมุ่งหมายในชีวิตของเราค่ะ ว่าเราควรที่จะทำอะไร และก็ควรที่จะเป็นคนดีของสังคมด้วยค่ะ
เป็นเวทีที่ทำให้ผมได้โชว์ศักยภาพของตัวเองออกมาครับ ด้วยความที่เป็นคนที่ไม่ค่อยกล้าแสดงออกอยู่แล้ว แต่พอได้เริ่มทำในด้านนี้ก็คือชอบมากครับผม
โอ้โห ฟังแบบนี้แล้ว น้องๆที่ชมอยู่ทางบ้าน หากใครอายุ 13-18 ปี และมีความสามารถทั้งเรื่องของร้องเพลง เล่นดนตรี แสดงละคร หรือแม้กระทั่งการเป็นพิธีกรผู้ประกาศข่าว รวมถึงการเป็นนางแบบนายแบบด้วย รีบเข้ามาสมัครประกวดโครงการสุดยอดเยาวชนคิดใสไทยแลนด์ซีซั่น 6 กันเลยนะคะ เพราะเขามีการเปิดตัวแถลงข่าวอย่างเป็นทางการไปแล้ว งานนี้เรียกว่าโอกาสเข้าสู่วงการบันเทิงอยู่ใกล้แค่เอื้อมค่ะพร้อมชิงทุนการศึกษาระดับปริญญาตรีเรียนฟรีตลอดหลักสูตร โดยมีผู้บริหารของทั้งสองมหาวิทยาลัย มหาวิทยาลัยธุรกิจบัณฑิต โดยผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.วันวรจนู และมหาวิทยาลัยรังสิต โดยดร.เริงศักดิ์แก้วเพชร พร้อมรับโล่เกียรติคุณจากรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรม สายสะพาย และของรางวัลอีกมากมาย และตอนนี้มารับกำลังใจเต็มๆจากพี่ๆซีซั่น 1-5 กันต่อเลยค่ะ
น้องๆนะครับที่มีความสามารถนะครับไม่ว่าจะเป็นร้องเล่นเต้นแสดงนะครับก็อยากให้มาร่วมสานฝันตัวเองให้เป็นจริงนะครับผ่านเวทีคิดใสไทยแลนด์ซีซั่น6ครับ
อยากจะบอกเยาวชนทุกๆคนนะคะ ว่าทุกๆคนมีแสงสว่างในตัวเองค่ะ มีความสามารถเป็นของตัวเอง มีแค่คุณเท่านั้นที่เป็นคุณก็อยากจะให้มาเปิดเผยความเป็นตัวเอง และความสามารถของตัวเองที่เวทีนี้คิดใสไทยแลนด์ค่ะ
ก็อยากจะฝากให้เยาวชนไทยทุกคนนะคะ อย่าให้ความกลัว ความไม่กล้า ความขี้อายมาทำลายความฝันของตัวเอง ตอนนี้นะคะเวทีคิดใสไทยแลนด์ก็ได้เปิดโอกาสให้กับทุกๆคนแล้ว ลองก้าวกำแพงที่เราสร้างขึ้น แล้วเราจะรู้ว่าจริง ๆ แล้วเราทำอะไรได้บ้าง ความสามารถของเราต่อยอดอะไรได้บ้าง ก็อยากฝากทุกคนไว้ตรงนี้ค่ะ
ไม่ว่าคุณจะเป็นใครมาจากไหนไม่สำคัญค่ะ ขอแค่คุณมุ่งมั่นตั้งใจ แล้วก็คว้าโอกาสที่ดีที่สุดนี้ไปค่ะ
ผมก็ขอให้ทุกคนนะครับกล้าแสดงออกมาเลยครับ ทุกคนในคิดใสไทยแลนด์ทุกคนนะครับเป็นคนที่ friendly ยินดีต้อนรับนะครับ
อยากจะชวนเยาวชนทุกคนนะคะ ที่มีความสามารถแล้วยังไม่ได้กล้าที่จะลงมือทำนะคะ เวทีนี้ถือว่าเป็นเวทีที่เปิดโอกาสมากๆเลยค่ะ ไม่ว่าคุณจะเป็นใครนะคะ สวยหรือไม่สวยรูปร่างยังไงนะคะ เวทีนี้พร้อมให้โอกาสคุณแน่นอนเลยค่ะ
หรือก็อยากจะให้กำลังใจทุกคนนะครับสู้ๆครับผมแล้วพวกเราจะรออยู่ตรงนี้ครับผมคิดใสไทยแลนด์ซีซั่น6ครับผม
สำหรับน้องๆ คนไหนนะคะที่สนใจนะคะ ก็รีบๆมาสมัครกันเลยนะคะ แล้วก็มาเป็นครอบครัวคิดใสไทยแลนด์ด้วยกันค่ะ
สำหรับน้องๆ คนไหนนะคะ ที่มีความฝันมีความสามารถ แล้วกำลังมองหาพื้นที่ที่นี่เปิดโอกาสแล้วนะคะ กับเวทีคิดใสไทยแลนด์นะคะ อยากให้ทุกคนเนี่ยออกจาก safe zone ของตัวเอง แล้วก็พกความสามารถความมั่นใจมาให้เต็มที่แล้วก็มาสมัครได้นะคะ ตั้งแต่วันนี้ถึง 15 กรกฎาคมนี้นะคะ พี่ๆ รอเจออยู่นะคะ
ก็ขอเป็นกำลังใจให้น้องๆทุกคนนะคะ กับการพิชิตฝันกับโครงการคิดใสไทยแลนด์ซีซั่น6นี้นะคะ ยังไงเดี๋ยวพวกเราทั้งหมดนี้อาจจะแยกย้ายกันไปพบกับน้องๆทุกคนนะคะ ตอนสัญจร4ภาคทั่วประเทศค่ะ
ใช่แล้ว หมายถึงว่าทุกคนที่นั่งอยู่ตรงนี้นะคะ จะสลับสับเปลี่ยนหมุนเวียนกันไป 4 ภาคมีที่ไหนบ้างต้องติดตามข่าวนะคะ อะไรที่เป็นแรงบันดาลใจทำให้เด็กๆเป็นเด็กดีคิดดีทำดีทั้งกายวาจาใจเป็นคนดีคนเก่งห่างไกลการพนันด้วยและที่สำคัญนะคะมีความสู้ชีวิตมากๆมีความอดทนในการเรียนในการสร้างอนาคต
ค่ะ อย่างแรกเลยค่ะ เกิดมาจากครอบครัวค่ะ เพราะว่า เมื่อครอบครัวรู้แล้วว่าสิ่งที่เราอยากจะเป็นในอนาคตคืออะไร เขาก็ตั้งใจสนับสนุนอย่างเต็มที่นะคะ อย่างที่หนูได้เข้ามาประกวดโครงการนี้ได้ก็เป็นเพราะคุณพ่อคุณแม่สนับสนุนเต็มที่มากค่ะ เพราะว่ามองเห็นเป้าหมายเดียวกันว่าความฝันของหนูอยู่ตรงนั้น และเวทีนี้จะสามารถพาหนูไปได้ เพราะฉะนั้นนะคะน้องๆ สิ่งที่สำคัญก็คือเราจะต้องตั้งใจแล้วก็ทำอย่างเต็มที่นะคะ
ค่ะก็สำหรับป๊อปนะคะก็ป๊อปก็อยากจะเติบโตไปเป็นบุคลากรที่ดีของสังคมนะคะแล้วก็เป็นลูกที่ดีของพ่อแม่เป็นน้องที่ดีของพี่ๆนะคะแล้วก็อยากจะเติบโตไปแล้วก็ดูแลเขาได้อะค่ะเพราะว่าเขาก็ดูแลเรามาเยอะแล้วใช่ไหมคะป๊อปก็อยากจะแบบตั้งใจเรียนจบมาทำงานแล้วก็เลี้ยงดูทุกคนค่ะ
ก็อยากจะขอบคุณคุณพ่อคุณแม่นะครับที่ช่วยสนับสนุนริวมาตั้งแต่ยังเด็กเพราะว่าคุณพ่อคุณแม่ก็เห็นว่าริวชอบดนตรีตั้งแต่ยังเด็กก็เลยสนับสนุนตลอดเวลาแล้วก็สัญญานะครับว่าริวตอนโตริวจะกลับมาดูแลคุณพ่อคุณแม่ครับผม
น้องน้ำทิพย์บ้างพูดถึงคุณพ่อคุณแม่ความตั้งใจที่หนูจะดูแลท่านในยามแก่เฒ่ายังไง หนูจะขยันทำงานยังไง
คนละจะร้องไห้ คือทุกคน มีความฝันของตัวเองค่ะ คือแค่ถ้าเราลงมือทำคือทุกอย่างมันไม่ไกลเกินเอื้อมอยู่แล้วค่ะ แล้วก็พอเรามาถึงจุดนี้เนี่ย เราก็อยากจะประสบความสำเร็จขึ้นไปเรื่อยๆ เพื่อที่จะแบบดูแลพ่อแม่ ให้ดีกว่านี้
รักคุณพ่อคุณแม่มากไหมคะ
มากค่ะ
แล้วอยากจะบอกอะไรคุณพ่อคุณแม่บ้างคะตอนนี้
ค่ะ อดทนรอก่อนนะคะ รักนะ
เราทนรอความสำเร็จของลูก
ได้ยินแบบนี้แล้วน้องๆทุกคนที่ชมอยู่ทางบ้านพกความมุ่งมั่นและตั้งใจมาขึ้นเวทีคิดใสไทยแลนด์ซีซั่น 6 กันเลยนะคะโดยเฉพาะอย่างยิ่งในปีนี้เรียกว่าพิเศษกว่าทุกๆปีที่ผ่านมาเพราะนอกจากจะมีความดีและความเก่งแล้วน้องๆที่มาประกวดจะต้องแสดงวิสัยทัศน์และร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการรณรงค์เป็นเครือข่ายเยาวชนรุ่นใหม่ห่างไกลการพนันอีกด้วยค่ะ
การพนันหลักๆแล้วนะคะก็คือทำให้เสียอนาคตเสียเงินเสียทุกอย่างที่จะต้องมีในชีวิตไปค่ะเพราะฉะนั้นเยาวชนไทยทุกคนต้องห่างไกลการพนันเพื่อตัวเองและครอบครัวและสังคมค่ะ
วัยรุ่นในปัจจุบันนี้นะคะก็เริ่มเปลี่ยนแปลงอย่างเริ่มติดเกมติดการพนันในสื่อโซเชียลนะคะซึ่งหนูมองว่าปัญหานี้เป็นปัญหาที่สำคัญมากๆเลยนะคะเพราะว่าเยาวชนในตอนนี้ค่ะจะเป็นผู้ใหญ่ในอนาคตข้างหน้าอย่างเงี้ยค่ะ
การพนันนะคะก็ไม่ดีทุกรูปแบบเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นทั้งเสียเวลา เพราะว่าแทนที่เราจะเวลาที่ไปเล่นการพนันนะใช่ไหมคะมาพัฒนาตัวเองมาโชว์ศักยภาพของตัวเองให้คนอื่นได้เห็น ไปตั้งใจเรียนหรือว่าไปอยู่ใช้เวลาอยู่กับครอบครัวอย่างเงี้ยค่ะ
เอาคราวนี้พอฟังแบบนี้แล้ว วิธีการห่างไกลการพนันของคิดใสไทยแลนด์ทำอย่างไรคะ
ก็อยากจะชวนเพื่อนๆนะครับให้ใช้ความสามารถพิเศษของตัวเองนะครับเพื่อสร้างชีวิตที่ดีครับแล้วก็ไม่ยุ่งเกี่ยวกับการพนันทุกรูปแบบครับผม
อยากจะเชิญชวนทุกคนนะคะหันมาใส่ใจทำกิจกรรมค่ะไม่ว่ากิจกรรมกีฬาหรือว่าเป็นจิตอาสาช่วยเหลือชุมชนก็ได้ค่ะ
สำหรับป๊อปแล้วนะคะป๊อปก็จะใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ค่ะ อย่างเช่นป๊อปนะคะชอบการเรียนมากๆใช่ไหมคะป๊อปก็จะใช้เวลาที่ป๊อปมีอะค่ะไปทบทวนความรู้หรือว่าหาความรู้ใหม่ๆเพิ่มเติมนะคะแล้วก็นำความรู้เนี่ยค่ะไปพัฒนาให้เกิดประโยชน์มากยิ่งขึ้นค่ะไม่ว่าจะเป็นติวหนังสือให้รุ่นน้องนะคะหรือว่านำความรู้ที่แบบเราเข้าใจแล้วแต่เพื่อนเรายังไม่เข้าใจนะคะก็ทำให้เพื่อนเขาเข้าใจมากยิ่งขึ้นค่ะ
อยากจะฝากไว้นะครับสำหรับการพนันเนี่ยมันเสียทั้งเงินเสียทั้งเวลาแล้วก็อยากให้วัยรุ่นทุกคนเนี่ยตามหา passion ของตัวเองดีกว่า หลงไหลอะไรชอบอะไรเนี่ยทำไปให้สุดเลยครับไม่ว่าจะเป็นดนตรีหรือว่าจะเป็นการอ่านหนังสือร้องเพลงหรือว่าเป็นการดูหนังก็ได้
ทุกคนมีความฝัน แต่การที่จะทำให้ฝันเป็นจริงนั้นได้เนี่ยนอกจากเราจะต้องมีความกล้าคิดกล้าทำกล้าแสดงออกในสิ่งที่ถูกต้องแล้วเนี่ยเราต้องมีความดีความกตัญญูนะคะแล้วก็มีน้ำใจแบ่งปันผู้อื่นอย่างไร
เยาวชนไทยเนี่ยอาจจะได้เจอปัจจัยหลาย ๆ อย่างที่อาจจะทำให้เราเนี่ยไขว้เขวไปได้ทุกเมื่อ เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่เราทำได้ก็คือการแน่วแน่ในความดี พูดได้เลยค่ะว่าเวทีคิดใสไทยแลนด์เนี่ยทำให้เรามั่นใจและแน่วแน่ในความดีของเราไม่ออกไปไขว้เขวในทิศทางใดทิศทางหนึ่งที่เป็นทิศทางที่ไม่ดีอยู่ในระเบียบในระบอบของสังคมที่ดี อย่าลืมว่าการที่เราจะมาเป็นเยาวชนที่ดีได้ ประเทศชาติจะดีได้นั้นเนี่ยต้องเริ่มต้นจากเยาวชนไทยที่ตัวเล็ก ๆ แบบเราเนี่ยแหละ เพราะฉะนั้นการที่เราจะเป็นคนดีหรือคนที่ไม่ดีนั้นอยู่ที่ตัวเราเองทั้งนั้นเลยค่ะ ก็อยากที่จะเป็นกำลังใจให้ทุกคนค้นหาความฝันของตัวเองให้เจอ และทำความดีเพื่อประเทศชาติของเราค่ะ
นี่เก่งมากค่ะ สุดท้ายนี้ส่งท้ายหน่อยค่ะพี่ปุ๊กกี้
ค่ะก็อยากจะฝากถึงน้องๆเยาวชนไทยทุกคนนะคะเราเป็นคนรุ่นใหม่นอกจากที่จะต้องคิดดีทำดีทั้งกายวาจาใจแล้วนะคะจะต้องห่างไกลการพนันด้วยนะคะขอบคุณค่ะ
ค่ะ พูดอย่างเดียวไม่ได้ เราต้องมาส่งท้ายด้วยการทำท่าประจำของ Kidsai ไทยแลนด์ซีซั่น6นะคะ
ได้เลยค่ะ
มาดูกันเลยค่ะ เย้ และทั้งหมดนี้จากใจพวกเขานะคะ Kidsai ไทยแลนด์ซีซั่น1-5 บุคคลต้นแบบคนดีสี่ภาคของเราที่เราภาคภูมิใจที่สุดค่ะ วันนี้ขอบคุณน้องๆทุกคนค่ะ โอ้โห ได้เห็นความสามารถของน้องๆเต็มเปี่ยมแบบนี้แล้ว ขอปรบมือดังๆให้จริงๆค่ะ ทุกคนล้วนเป็นเพชรเม็ดงามต้นแบบของเยาวชนคนรุ่นใหม่ที่ห่างไกลการพนัน เติบโตอย่างมีคุณค่าและเป็นอนาคตที่สดใสของชาติอย่างแท้จริงค่ะ และวันนี้ทางรายการขอขอบคุณวิทยาลัยนานาชาติเพื่อการจัดการ ISM มหาวิทยาลัยหอการค้าไทย ที่เอื้อเฟื้อสถานที่อันแสนอบอุ่นให้เราได้พูดคุยกับน้องๆทั้ง 10 คนด้วยนะคะและทั้งหมดนี้คือความภาคภูมิใจของโครงการคิดใสไทยแลนด์กับบุคคลต้นแบบคนดีสี่ภาค สุดยอดเยาวชนคิดใสไทยแลนด์ซีซั่น 1-5
กลับเข้าสู่วาไรตี้สี่ภาคอีกช่วงนะคะ และตอนนี้ถึงเวลาอิ่มอร่อยได้ประโยชน์แล้วกับเมนูสี่ภาคค่ะ
เมนูสี่ภาคของเราในวันนี้เป็นเมนูที่ทั้งกรอบ หอม อร่อย กับเมนูไก่ทอดซอสมะนาว จากร้านริมบ้านชานเมือง จังหวัดปราจีนบุรีค่ะ ส่วนประกอบมีดังนี้ ไก่สับ ไข่ไก่ มะนาว กระเทียม หอมหัวใหญ่ ผักชีซอย รากผักชี คะน้าซอย พริกไทย เกลือ แป้งมัน น้ำตาลไอซิ่ง มัสตาร์ด น้ำมันงา น้ำมันพืช นมข้นหวาน ซอสปรุงรสฉลากเหลืองตราฉลากทอง แป้งทอดกรอบตราฉลากทอง เริ่มต้นด้วยการทำซอสมะนาว นำไข่แดง นมข้นหวาน มัสตาร์ด และเกลือ ตีให้เข้ากัน เพิ่มความเข้มข้นของซอสด้วยแป้งมัน แล้วตีแป้งมันจนขึ้นเป็นเนื้อเดียวกัน ปรุงรสด้วยน้ำมะนาว และตีให้เข้ากันอีกครั้งก็จะได้ซอสมะนาว จากนั้นมาทำไก่ทอดกันค่ะ เริ่มต้นด้วยการนำกระเทียม หอมหัวใหญ่ ผักชี ไข่ไก่ รากผักชี น้ำมันงา ซอสปรุงรส ปั่นเป็นเนื้อเดียวกัน จากนั้นราดลงบนเนื้อไก่สับ ตามด้วยน้ำตาลไอซิ่ง พริกไทยป่น แป้งทอดกรอบ ขยำส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากัน ปั้นไก่ให้เป็นก้อน แล้วนำไปนึ่งเป็นเวลา 30 นาที ระหว่างรอไก่สุก นำคะน้าซอยไปทอดให้กรอบ ตักขึ้นพักสะเด็ดน้ำมัน และเมื่อนึ่งไก่ได้ที่ ให้นำมาทอดในน้ำมันพืชจนเหลืองกรอบ แล้วจัดจาน ราดซอสมะนาวที่เตรียมไว้ลงบนเนื้อไก่ทอด ตกแต่งด้วยคะน้าฝอยทอดกรอบ ก็จะได้เมนู ไก่ทอดซอสมะนาว ที่หอม กรอบ อร่อย กลมกล่อม และได้ประโยชน์จากวิตามินซีอีกด้วยค่ะ ขอขอบคุณผลิตภัณฑ์ตราแม่ครัว ตราฉลากทอง และตราแม่ครัวฉลากทอง
และทั้งหมดนี้คือเรื่องราวดีๆหลากหลายในเมืองไทยที่วาไรตี้สี่ภาคนำมาฝากท่านผู้ชมนะคะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วงบุคคลต้นแบบคนดีสี่ภาค ต้องขอขอบพระคุณท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรธนวัฒน์พลวิชัย อธิการบดีมหาวิทยาลัยหอการค้าไทย ที่ให้เราได้ใช้สถานที่ ISM ในการพูดคุยกับสุดยอดเยาวชนคิดใสไทยแลนด์ค่ะ และนี่เลยค่ะ ชุดพิธีกรสวยๆ ขอขอบคุณร้านแม่เนื่องผ้าไหมแพรวา โดยคุณตุ๊กตายานิสามั่งสุวรรณค่ะซึ่งทางรายการขอขอบคุณสยาม Amazing Park มาก ๆ ที่ให้เรามาเยี่ยมชมในวันนี้นะคะ ท่านผู้ชมสามารถติดตามรับชมรายการย้อนหลังได้นะคะ ทาง YouTube Channel สถานีรักโลกค่ะ วันนี้ขอขอบคุณผลิตภัณฑ์ตราแม่ครัว ตราฉลากทอง และตราแม่ครัวฉลากทองค่ะ อาทิตย์หน้า 11:05 น.ทางททบ 5 แห่งนี้ เราจะกลับมารวมพลังรักความเป็นไทย อนุรักษ์มรดกอันล้ำค่าไว้ให้ลูกหลานสืบไปในวาไรตี้สี่ภาค สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ